พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบสอง ข้อที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง บันทึกว่า อย่ากลัวเลย แม้พวกท่านได้ทำความชั่วร้ายทั้งปวงนี้ แต่พวกท่านอย่าหันไปเสียจากการติดตามพระยาเวห์ แต่จงปรนนิบัติพระยาเวห์ด้วยสิ้นสุดใจของพวกท่าน และอย่าหันไปติดตามสิ่งไร้สาระ ซึ่งไม่เป็นประโยชน์ หรือช่วยกู้ไม่ได้ เพราะพวกนี้เป็นสิ่งไร้ค่า เพราะพระยาเวห์จะไม่ทรงละทิ้งประชากรของพระองค์ ด้วยเห็นแก่พระนามอันใหญ่ยิ่งของพระองค์ เพราะพระยาเวห์พอพระทัยที่จะทำให้ท่านเป็นประชากรของพระองค์ ข้อคิดจากพระวจนะ พระพรในการเป็นประชากรพระองค์ หนึ่ง ผิดบาปก็มีโอกาสกลับมาตั้งต้นใหม่ สอง พระเจ้าจะไม่ทรงละทิ้งเขา สาม พระเจ้าทรงพอพระทัยที่จะเลือกพวกเขา สี่ พวกเขาไม่ต้องกลัวเพราะมีพระเจ้าอยู่ด้วย ห้า สิ่งที่เขาควรทำคือการไม่หันไปจากการติดตามพระเจ้า การปรนนิบัติพระองค์ด้วยสุดใจ การไม่ติดตามสิ่งไร้สาระ สิ่งไร้ประโยชน์ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ